ประจำเดือนกลับมาอีกรอบนะคะเป็นเรื่องดีนะคะผิวเขาอ่ะมันจะใสขึ้นใสขึ้นนุ่มขึ้นนุ่มขึ้นนะคะบอกว่าแม่ไม่ต้อง worry เลยอย่างเงี้ยทานต่อไปเรื่อยๆปัจจุบันก็หน้าเด้งคนเดียวอยู่ที่อุบลเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้อ่าเรามาดูระบบสุดท้ายนะคะก็คือระบบภูมิคุ้มกันนะคะสามารถเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะและที่สำคัญคือป้องกันการเกิดมะเร็งนะคะลดอาการแก่ก่อนวัยนะคะปาก็ได้ให้พี่โอ๊ตนะคะพี่โอ๊ตคู่สมัครร่วมค่ะเขาก็ได้ทานนะคะตรงนี้เห็นผลมากๆนะคะคนไหนที่เป็นภูมิแพ้ไซนัสนะคะปาบอกท้าให้ทานเลยค่ะเช้าสามเย็นสามเช้าสามเย็นสามวันที่สี่เดี๋ยวคุณจับความรู้สึกได้เองนะคะเพราะปกติคนไหนแบบที่เป็นภูมิแพ้เวลาเจอฝุ่นอะไรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็จามใช่ไหมคะเออแต่พี่โอ๊ตนะคะวันที่สี่นะคะอาการจามอาการซึดซัดน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีตรงนี้หายไปเลยนะคะสี่ระบบผ่านไปนะคะคราวนี้ยังมีตัวสำคัญอีกด้วยก็คือตัวเลซิตินนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการจดจำนะคะลดอาการเครียดปวดหัวไมเกรนนะคะคนไหนที่ปวดหัวไมเกรนอาเจียนแบบอาเจียนบ่อยๆอาเจียนจนบางทีแบบเป็นสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาทานเถอะค่ะนะคะสงสารเขาสามเม็ดเขาก็จับความรู้สึกได้นะคะที่สำคัญตรงนี้เด็กชอบมากๆนะคะควรเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กนะคะไม่งั้นนะคะเด็กจะขโมยทานนะคะเห็นหลายรายแล้วนะคะที่มีลูกกันนะคะอยู่ในองค์กรเนี่ยคนไหนมีลูกลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยต้องรีบเก็บให้พ้นมือเด็กเพราะว่าในหนึ่งวันเขาจะกินหยิบหยิบเอาไปกินเยอะมากนะคะเด็กชอบนะคะค่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเอ็มสตาร์เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงเพราะว่า แบบในประเทศไทยมันก็มีเยอะนะน้ำมันรำข้าวนะคะแต่ของ Aim Star ของเรานะคะได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการผลิตของ จี เอ็ม พี คือมาตรฐานผลิตยาสากลทั่วโลกนะคะสองก็คือมาตรฐานระบบอาหารการผลิตปลอดภัยฮาซาร์ดนะคะสามก็คือฮาลาลและโคเชอร์ยิวและอิสลามสามารถทานได้นะคะฉะนั้นนะคะมีใครบ้างนะคะที่ไม่สามารถทานข้าวได้ไม่มีนะคะทุกๆคนสามารถทานได้นะคะตรงนี้นอกจากนี้นะคะที่สำคัญเลยก็คือยังได้รับการยอมรับจากสถาบันโอมิกสถาบันโอมิกคือใครก็คือสถาบันที่ประเทศญี่ปุ่นเขาให้การยอมรับนะคะมาตรฐานคล้ายๆอย.ของประเทศญี่ปุ่นเขาเอาน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวของเอ็มสตาร์ไปตรวจนะคะพบว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่มีสารพิษไม่มีสิ่งตกค้างหลงเหลืออยู่เลยในน้ำมันรำข้าวนะคะไม่ตรวจพบเลยนะคะและด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้น้ำมันรำข้าวของเอ็มสตาร์เข้าไปเปิดนะคะเป็นศูนย์ได้ในประเทศญี่ปุ่นได้ในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีขอเสียงตบมือให้เอ็มสตาร์ด้วยค่ะสุดยอดมากนะคะไม่มีบริษัทไหนสามารถทำได้นะคะมีที่เอ็มสตาร์ที่เดียวนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ยังช่วยในเรื่องของปัญหาของโรคอ้วนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระปุกสีแดงๆนะคะ ก็คือจะเป็นตัว เอ จี Box นะคะ สามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้จะทำหน้าที่บล็อกตัวใหม่ไม่ให้เข้าไปในร่างกายของเรา แล้วก็เผาผลาญตัวเก่าที่สะสมในรูปแบบต้นแขนต้นขาห่วงยางคอคอนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะจะมีมากนะคะเขาจะเผาผลาญออกมานะคะ สามารถควบคุมน้ำหนักได้นะคะ ทานก่อนอาหารประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ วันละ มื้อละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะ มีเด็กมอบูนี่เองในทีมงานนี้เหมือนกันนะคะ ทานไปหนึ่งเดือนสามารถลดน้ำหนักได้ถึงเจ็ดกิโลนะคะ และที่สำคัญก็คือยังมีเคสแตกอีกที่ศรีสะเกษนะคะ คนนั้นหนักหนึ่งร้อยสิบกว่ากิโลนะคะหนึ่งเดือนสามารถลดได้สิบเจ็ดกิโลนะคะ แต่คนนั้นคือเขาควบคุมในเรื่องของอาหาร ไม่กินของทอด ไม่กินของมัน ไม่กินน้ำอัดลมนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่บางคนว่าจะควบคุมตัวเองได้ไหมนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวดีท็อกนะคะ ก็คือตัวโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ ลักษณะจะเป็นผงๆนะคะ อยู่ในซองฉีกผสมกับน้ำเย็นดื่มก่อนนอนนะคะ หรือดื่มหลังอาหารเย็นนะคะ ถ้าหลังอาหารเย็นนี้จะสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะ แต่เรามาดูกันก่อนนะคะว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องกินไอ้ตัวโอลิโกนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าลำไส้ของคนเราค่ะ ถ้าเกิดมาอายุ มากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ใครไม่เคยล้างลำไส้ ลำไส้จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคราบตะกันสีเขียวๆ มีไขมัน มีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยเกาะอยู่ตามไอ้ลำไส้ของเราเป็นหนาเตอะแบบนี้นะคะ เป็นเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขาบอกว่านึกภาพไม่ออกใช่ไหม ให้นึกเหมือนท่อล้างจานอ่ะ เออเราทำความสะอาดจานจานจาน ไม่เคยดูท่อล้างจานเลยว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ เขาบอกลักษณะคล้ายๆกันเนี่ย แต่เวลาเราทำความสะอาดท่อล้างจาน เราจะต้องใช้โซดาไฟนะคะ เทลงนะคะ แล้วจากนั้นก็เอาน้ำราดตาม ควันดำก็ฟู่ ท่อล้างจานก็จะสะอาดนะคะ แต่ลำไส้ของคนเราเอาโซดาไฟล้างได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ท่านั้นทุรนทุรายมากนะคะ แค่ใช้โอลิโก โอลิโกฉีกใส่ซองชงกับน้ำเย็นดื่มแค่นั้น ติดต่อกัน สิบ วันค่ะ จากลำไส้ที่มีคราบเอ้ยน่ากลัวอย่างนี้นะคะ ก็จะใสสะอาดแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะเบิกบานแจ่มใสนะคะ เริงร่าได้ทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ นอกจากนี้เรายังมีในเรื่องของสกินแคร์ด้วยนะคะ แบรนด์แอสนี่นะคะ มาตรฐานการผลิตนะคะ โรงงานเดียวกันกับบริษัทฮิชิโร่เลยนะคะ มาตรฐานคุณภาพแบรนด์เคาน์เตอร์ห้างนะคะ แต่เราวัตถุดิบและคุณภาพดีกว่านะคะ ดีกว่ายังไง เพราะว่าเราได้ซื้อลิขสิทธิ์รางวัล Nobel Prize ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะคะ เรื่อง จี พี โฟร์ จี สาหร่ายทะเลน้ำลึกมาเป็นส่วนประกอบ มันช่วยในเรื่องของอะไรล่ะ ก็ช่วยในเรื่องของ สาม เรื่องค่ะ เพิ่มพลังงานให้เซลล์ผิว ปกป้องเซลล์ผิว และซ่อมแซมคงความสดชื่นให้กับเซลล์ผิวนะคะ ฉะนั้นคนไหนที่ใช้นะคะ ครั้งแรกที่ใช้มันจะนุ่มอ่ะ เออ เขาบอกว่านุ่มเหมือนตูดเด็กนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมละมุนไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลยนะคะ ธรรมชาติล้วนๆนะคะ แต่ละคนหน้าใสน่าจะใช้แอสนี่กันหรือเปล่าเนี่ยดูหน้าเต่งตึงนะคะบางคนก็ใช้แล้วนะคะบางคนก็ใช้เย่าเยียปานี่ก็ใช้เหมือนกันใช้เกือบทุกตัวเลยนะคะคราวนี้ผลิตภัณฑ์ของ Aim Star นะคะมันมีตั้งห้าหมวดห้ากลุ่มด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดูแลร่างกายตัวเองนะคะก็คือมียาสีฟันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เด่นมากๆนะคะใน center ของปาเนี่ยมีคนที่อายุห้าสิบกว่าค่ะแกได้ยาสีฟันไปแล้วแกก็แปรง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 จากนั้นแกก็ไม่รู้อมอมฟองฟองยาสีฟันทำไมอะคะแกก็แปรงเช้าเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วแกก็อมฟองไว้ด้วยอมไว้ติดต่อกันสามวันคือแบบว่าทุกครั้งที่แปรงแกจะอมติดต่อกันนะคะทำอย่างเงี้ยสามวันปรากฏว่าวันที่สี่แกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรหลุดออกมาจากปากแกก็เลยรีบคายปรากฏว่ากลายเป็นหินปูนนะคะหินปูนหลุดออกมาจากปากแกแกก็เลยเอาหินปูนนั้นอ่ะห่อใส่กระดาษทิชชู่มาโชว์ที่ center นะคะไอ้เราก็หุ้ยมันหลุดเลยเหรอลุงมันหลุดเลยเหรอคราวนี้เชื่อไหมคะคนนี้หลุดคนอื่นหลุดตามอ่ะแต่เขาไม่กล้าพูดอ่ะเออคนอื่นก็หลุดเขาบอกเขาก็หลุดเหมือนกันอ่ะไม่ใช่มีแค่ทีมเราหลุดนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เห็นผลมากๆนะคะนอกจากนี้ก็คือยังมีครีมทาผิวยาสระผมอะไรต่างๆนะคะน่าใช้มากเลยค่ะและนอกจากนี้ก็คือยังมีตัวในเรื่องของเอ่อ แอคนี่นะคะเน้นสีสัน generation ที่สามดูแลผิวหน้าไปด้วยนะคะส่วนหมวดอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ Tidy Home นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำยานะคะน้ำยาอเนกประสงค์น้ำยาล้างล้างจานแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกนะคะหนึ่งขวดใหญ่แบบนี้นะคะสามารถผสมกับน้ำเปล่าได้ถึงสี่สิบขวดสไลด์ใช้ได้นานมากๆแล้วก็คุ้มมากๆนะคะที่สำคัญไม่ทำลายมือเราแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาตินะคะเป็นแบบไบโอผลิตภัณฑ์ของ Aim Star มันมีหลายตัวมันมีหลายกลุ่มนะคะแต่ที่สำคัญคือเราไม่ได้ให้เอาไปขายนะคะเราไม่ได้ให้เอาไปขายแค่ซื้อกินซื้อใช้มันก็สามารถปันกลับมาเป็นรายได้ให้กับเราได้นะคะซึ่งต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของวิทยากรท่านต่อไปว่าเฮ้ยกินดียังไงแล้วทำไมมันมีรายได้กลับคืนมาเยอะแยะนะคะต่อก็ขอคืนไมค์ให้กับพิธีกรค่ะขอบคุณค่ะ
To live a free life.